นาคนะครับ ซึ่งไม่เคยมีใครทำเลยผมว่าเป็นเหรียญแรกในโลกเหรียญแรกในประเทศไทยแล้วกันที่ทำเป็นพญานาคแบบนี้นะครับ ม้วนหางลงมานะครับ แล้วก็มาขดอยู่ในพระราหูนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ผมออกแบบเองนะครับแล้วตั้งใจมีพระพุทธอยู่ข้างบนข้างล่างเป็นพระราหูนะครับ ด้านข้างเป็นพญานาคนะครับพญานาคถามว่ามีตอนแรกทำไมผมถึงออกแบบเป็นพญานาคเพราะว่าผมเข้าใจเลยว่า คนไทยอาจจะเชื่อเรื่องพญานาครวมถึงตัวผมเองผมก็มีความศรัทธาเรื่องพญานาคอย่างพระนาคปกผมจะชอบนะครับ ผมจะชอบพระนาคปกนี่แล้วก็ลักษณะเดียวกันกลายเป็นพญานาคปลกนะครับปลกก็คือการคุมหรือป้องกันนะครับ นะฮะหลวงพ่อพัฒน์นี่เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะนี่ก็ผมก็เลยออกแบบเป็นพญานาคนะครับเพื่อปก คุมนะฮะปกคุมหลวงพ่อพัฒน์นั่นเองนะครับด้านล่างเป็นพระราหูนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการมีพระราหูกับเหรียญเนี่ยทั่วๆเอ่อต้องใช้คำว่า พระราหูเนี่ยจะช่วยส่งเสริมนะเสริมดวงผมก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเราต้องมีพระราหูนะ นะครับแล้วก็มีพระพุทธอยู่ข้างบนนะครับองค์หลวงพ่ออยู่ตรงกลางมีปกด้วยนาคนะครับพญานาคทั้งซ้ายขวานะครับแล้วรวมถึงมีพระราหูคือเหรียญนี้ครบเครื่องเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดคือด้านหลังนะครับ นี่นะผมทำเป็นสิบสองนักษัตริย์นะครับรวมถึงยันที่หลวงพ่อพัฒน์นะครับหลวงปู่พัฒน์เนี่ยฮะตั้งใจเขียนยันให้ผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นกันแล้วรวมถึงอักขระยันล้อมเนี่ย เราผมดีไซน์เองทั้งหมดนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นเพชรนะครับ เป็นเพชรรวมถึงนักษัตริย์สิบสองนักษัตริย์เพื่อให้ดีทุกปีนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าเป็นแบบไหน อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนอันนี้คือเหรียญที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนหลังมีแก้ไขนิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้กำลังชุบแข็งเพื่อทำบล็อกแล้ว นะครับผมว่าน่าจะเปิดให้จองเร็วๆนี้แล้วก็รวมถึงนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นเหรียญแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าคือผมอะเวลาที่ผมทำเหรียญเนี่ยผมจะพูดเสมอว่า เราต้องทำให้เหรียญ มีชีวิตผมใช้คำนี้แล้วผมใช้คนเดียวด้วยนะแล้วตอนหลังก็มีคนใช้เสียงใช้ใช้ทุกอย่างของผมไปนะฮะ copy แล้วกัน copy ทุกอย่างบอกว่าเหรียญมีชีวิตนะฮะเหรียญมีชีวิตคือเหรียญที่ เราสองเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ คือท่านมาอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกเหรียญมีชีวิตนะเห็นไหมฮะ เราต้องแกะใบหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็เพื่อให้รู้ว่าเห็นไหมริ้วรอย นะครับ texture ต่างๆนะครับรายละเอียดนะครับใต้ตาถุงใต้ตาดูดวงตาที่คมชัดนะครับเพื่อนๆดูฮะ ผมจะเป็นคนที่เน้นเรื่องรายละเอียดของดวงตาที่คมชัดอย่างมากนะครับ นี่เราบอกให้เลยนะว่าให้ไปเข้าในกลุ่มนะไม่ต้อง inbox มาหาผมไม่ต้องไลน์มาแจ้งผมนะครับผมบอกให้เข้ากลุ่มอย่างเดียวคุณเข้าไปรอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะจองนะครับไม่ต้องมาหาผมส่วนตัวไม่ต้องนะครับผม ไม่มีนะครับนะครับอันนี้นะครับ รายละเอียดนี่นี่นี่องค์พระราหูเดี๋ยวโทษนะครับ เห็นไหมฮะองค์พระราหู ดูเล็บฮะนี่นี่ผมตั้งใจนี่คือพระราหูพระราหูเนี่ยเรากำลังคิดต่อไปว่าจะมีแบบถ้าเป็นแบบพิเศษจะฝังเพชรตรง นี่ฮะตรงดวงจันทร์เลยนะราหูอมจันทร์ฮะตรงจันทร์นี้เลยฮะ เห็นไหมฮะนี่คือการออกแบบที่ ผมตั้งใจทำออกมาเลยนะครับว่าเราต้องมีศิลปะหลายอย่างนะครับรวมถึงพญานาคเพื่อนๆดูนะ อ่ะก่อนอื่นแล้วเราดูจากข้างบนเลยนี่เป็นพระพุทธชินราชนะครับ ตอนนี้กำลังเจรจากับ ทางวัดอยู่นะฮะอาจจะมีปลุกเสกครั้งแรกที่วัดพระพุทธชินราชนะครับ ถ้าถ้าอาจจะถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับก็จะไปปลุกเสกครั้งแรกที่นั่นก่อน นะครับผมอาจจะติดขัดตอนนี้คือผมไม่ได้ส่องกล้องนานนะครับ <laughs> นี่โอเค แบบนี้นะครับ นี่มีพระพุทธชินราชด้านบนก่อนอื่นเราต้องเราต้องเชื่อก่อนว่าพระพุทธเนี่ยต้องอยู่ข้างบนก่อน นะพระพุทธอยู่ข้างบนเสร็จปุ๊บ นะครับ ปลกด้วย นะครับพญานาค ผมว่าผมเป็นคนแรกที่ทำแล้วกันนะไม่ใช่ผมว่าละผมเลยละเป็นคนแรกที่ทำ แล้วก็ออกแบบแบบนี้ฮะตั้งใจจะให้แบบว่าให้รู้เลยว่าแบบ นี่แหละเหมือนถ้าเราจะใช้คำว่าพระนาคปกใช่ไหมฮะเนี่ยนี่ก็ฮะนี่พระแล้วก็นาคปกนะฮะเพื่อคุ้มครองนะครับ นี่นะดูเกล็ดพญานาคนะที่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้นะ ช่างเนี่ยข้อดีของช่างคือเขาสามารถทำได้ตามแบบที่เราต้องการ เราเป็นคนออกแบบเราเป็นคนตรวจงานเราเป็นคนตรวจงานเราเป็นคนตรวจลักษณะของการทำเฮ้ยพี่อันนี้ยังไม่ได้นะต้องแก้ไขตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วช่างก็สามารถทำได้อย่างที่เราต้องการใช่ไหมเห็นไหมฮะดูเกล็ดพญานาคซะก่อน พามาลากลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บแล้วผมบอกต้องม้วนมาตรงพระราหู นะเพื่อเราเราได้เห็นว่าแบบเออเนี่ย คือครบเครื่องของการบูชาละนะครับ ครบทุกอย่างนะครับนี่คือเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัฒน์นะฮะอ่ะดูใบหน้าท่านนะ นี่ประมาณนี้นี่สำหรับหลายท่านที่สนใจนะครับเข้ากลุ่มก่อนนะครับ วันนี้อาจจะมีคนดูแค่ สองพัน กว่าคนถือว่าเป็นเฉพาะเพื่อนๆผมแล้วกันนะฮะ สองพัน กว่าคนนี้ แล้วก็ไม่ต้องมาเยอะนะครับเดี๋ยวไม่พอแล้วเดี๋ยวมาด่าผมอีกนะครับประมาณนี้สำหรับด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับเราจะให้ดูเหรียญด้านหลังก่อนครั้งแรก เดี๋ยวก่อนนะครับนะครั้งแรกมาเป็นแบบไหนโอ้สองพันกว่าคนดีไม่ต้องเยอะมากนี่ นะเพื่อนๆดูนะ อ่ะนี่คือตอนแรก เดี๋ยวดูนะปึ๊บ อันนี้คือครั้งแรกเลยที่ทาง โรงปั๊มนะครับผมต้องการแบบเนี้ยเขาก็ทำอย่างที่ผมต้องการมาได้นะครับ แต่เพื่อนๆดูเนี่ยดูพญานาคตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวดูพญานาคตัวนี้นะเพื่อนๆดูนะ พญานาคตัวนี้นะครับ พญานาคตัวนี้นะครับ หนูตัวนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดของสิบสองนักษัตริย์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูพร้อมกันนะ ครั้งแรกเขาทำมาแบบนี้แล้วเขาบอกว่าสวยมากแล้วคุณบอยสวยมากแล้วนะครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมพญานาคนะครับ แล้วก็นะครับนี่งูนะครับ มีงูพญานาคก็คืองูใหญ่ฮะแล้วก็งูเล็กนะครับแล้วก็ม้านะครับเห็นไหม แพะลิงนะครับไก่ หมาหมูหนูนะครับ วัวเสือนะครับก็ทุกอย่างก็จะดูแบบเฮ้ย มันดูแบบ สวยเลยนะจริงๆผมว่าสวยเลยนะ แต่ผมบอกพี่ แบบเนี้ยสำหรับผมผมว่าไม่ผ่านเลยนะงานแบบนี้ผมไม่ผ่านผมไม่ให้ผ่านนะ เขาบอกเอ้ยนี่ผมทำมาขนาดนี้เลยนะคุณบอยไม่ให้ผ่านได้ไงผมบอกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะพี่ พี่ต้องทำแบบที่ผมบอกนะ พี่แกะแบบที่ผมตั้งใจจะให้เป็นละกันอ่ะสุดท้ายมาเป็นแบบนี้ อ่าปึ๊บ ผมบอกว่าผมอาจจะเป็นคนละเอียดนะ อ่าอ่าเพื่อนๆดูนะดูพญานาคเห็นไหมเอาใหม่ดูอีกทีนะ ดูพญานาคทางซ้ายนะ หรืองูใหญ่เห็นไหม อ่าดูนะตัวนี้นะตัวตัวตัวนี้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 อ่า เห็นไหมดูนะ ไม่มีเกล็ดเลยนะเหมือนเหมือนงูแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะดูนะ จนผมแก้ไข นี่คือแบบแก้ไขนะปึ๊บ นี่เป็นไงล่ะมีเกล็ดพญานาคได้ไหม มีเกล็ดแล้วนี่งูเล็กดูม้ามีทรงแล้วเห็นไหมม้ามีทรงมีขน นะครับแพะ ลิงทุกอย่างมีรายละเอียดแล้วดูหนูนะดูหนูฮะดูหนูตัวนี้ โอ้โหดูหนวดหนูสิ เห็นไหม นี่คือลักษณะของการใส่ใจเรื่องรายละเอียดผมบอกเฮ้ยไม่ได้นะถ้ามาเกี้ยงๆแบบนี้ผมไม่เอา พี่ต้องทำให้ได้แบบที่ผมต้องการ โอเคพี่มีฝีมือในการแกะ แต่ผมมีจินตนาการที่จะใส่งานศิลป์เข้าไปในเหรียญฉะนั้นมันจะต้องออกมาเป็นตามแบบที่ผมต้องการไม่ใช่ว่าเอาหนูมาเกี้ยงๆอ่ะหนูเนี่ยดูหนูอีกทีอ่ะ หนูไม่มีหนวดเห็นไหม หนูแบบเกี้ยงๆดูดูหนุดูพญานาคใช่ไหมไม่มีขนไม่มีเกล็ดไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับผมบอกเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ผ่าน ผมไม่ให้ผ่านเลยนะครับผมต้องการรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะเหมือนมีชีวิตที่สุดอ่าเพื่อนๆดูนะ หนูเฉพาะหนูเนี่ยหนูหนวดยาวเลยไหม นะครับดูหมูเนี่ย หมูมีขนเลยอ่าเพื่อนๆดูนะ หมูมีขนเลยฮะ นี่หมาเราดูเนี่ยไก่ ขอโทษนะครับผมอาจจะแสงมันข้างนี้มาดูขนไก่ การใส่ใจรายละเอียดเนี่ยสำคัญนะครับไม่ว่าเหรียญคือเหรียญจะออกมาสวยงามได้ต้องเราคือต้องบอกว่าช่างเนี่ยมีฝีมือนะครับ แต่ช่างก็จะทำตามจินตนาการของเขานะครับแต่ส่วนเราเนี่ยเราจะให้รายละเอียดที่ลึกซึ้งตามแบบฉบับที่ผมเซียนเหรียญนะเพื่อนๆดู นะครับดูเนี่ยดูรายละเอียดหนวดขึ้นหมดเลยเห็นไหมขนขึ้นหมดเลยกระต่ายดูนี่กระต่ายมีหนวดเนี่ย พญานาคมีเกล็ดเนี่ยคืองูใหญ่นั่นแหละฮะแต่ผมบอกให้เป็นพญานาคเลย มาดูเกล็ดเป็นเม็ดๆเลยนี่คือการใส่ใจเรื่องรายละเอียดรวมถึงนะครับ การ ปั๊มเนี่ย การแกะพิมพ์เขาเรียกการถอนพิมพ์นะครับถอนพิมพ์มาโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้แซะตัวหนังสือนะครับ ของผมบอกเลยว่าทุกอย่างต้องเกิดจากการเกิดจากการพอถอดพิมพ์มาเสร็จปุ๊บนะปั้นย่อแล้วก็ถอดรายละเอียดมาเสร็จปุ๊บทุกอย่างรายละเอียดต้องถูกแซะทั้งหมดแซะคืออะไรคือการกดใช้กดที่แม่พิมพ์กดที่ตัวบล็อกนะครับการแซะพิมพ์การแต่งพิมพ์นะครับจนรายละเอียดทุกอย่าง มันต้องมีความคมชัดหมดเลยนะตัวหนังสืออันนี้ก็ยังอันนี้ยังไม่ให้ผ่านนะของผมบอกเลยว่าผมยังไม่ให้ผ่านนะขาดอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะว่าอะไรคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมยังยังไม่ให้ผ่านนะครับเดี๋ยวจดดูตรงขอบพวกนี้นะ ขอบพวกนี้นะ อ่ะดูพร้อมกัน ผมบอกเฮ้ยพี่ ไอ้เม็ดเม็ดตามแบบเนี้ย ไม่ได้นะเสียชื่อหมดเลย นะครับเม็ดเม็ดเห็นไหมที่เป็นเม็ดเม็ดตามขอบอ่ะเพื่อนดูอีกทีนะ เม็ดเม็ดตามขอบนี่นะ อ่ะดูนะ เห็นไหม ผมบอกไม่ได้อย่างนี้ไม่ผ่าน ต้องแก้ใหม่นะครับแต่แบบล่าสุดเนี่ยแก้แก้เสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่ให้ผมดูนะฮะ นะครับเนี่ยเป็นเพื่อนดูเห็นไหมเห็นไหมมีมีเส้นๆอย่างเงี้ยซึ่ง คือคือคุณยังไม่แซะบล็อกอ่ะซึ่งผมยังไม่เอานะครับแต่ต้องเป็นแบบนี้ฮะแซะตัวหนังสือทุกอย่าง นะครับไอ้เม็ดเม็ดพวกนี้กามขอบพวกพวกนี้ผมไม่เอานะครับต้องแก้ไข นะครับเห็นไหมมีเม็ดเม็ด มีได้แต่ต้องเหลือรายละเอียดน้อยที่สุดนะครับเพราะผมต้องการให้เหมือนโดนมีดแทงที่ตัวหนังสือตัวขอบบล็อกตัวบล็อกตัวรายละเอียดทุกอย่างต้องมีรอยแทงมีดตลอดนะครับภาษาช่างนะเขาเรียกแทงมีด <coughs> เนี่ยดูอักขระต้องลึกคมชัดแบบนี้นะครับ แบบนี้ใช่ไหมมีเส้นเดินลึกใช่ไหม นี่คือการแกะพิมพ์โดยใส่ใจรายละเอียดนะครับของ อย่างผมผมชอบงานศิลปะของเหรียญไงผมชอบการแกะพิมพ์เหรียญฉะนั้นผมเองต้องใส่ใจทุกรายละเอียดไม่งั้นบอกมาโหเหรียญแม่งบอยท่าพระจันทร์แม่งทำมาเหรียญโคตรเลอะเทอะเลยไม่สวยเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ แบบนี้ว่าสวยแล้วนะสวยมากแล้วนะนี่หลวงพ่อทองที่ผมทำนะครับตอนนั้นจองสามหมื่นนะขึ้นไปแสนสองนะครับ นี่ นี่คือเหรียญครั้งก่อนนะครับแต่ครั้งก่อนเนี่ยผมเห็นว่ารายละเอียดใบหน้าของหลวงพ่ออาจจะดูเล็กไปหน่อยนะครับรอบนี้ผมเลยปรับรายละเอียดเลยเห็นไหม ให้หน้าท่านดูใหญ่ขึ้น เนี่ยหน้าท่านใหญ่ขึ้นกลายเป็นเหรียญที่ดูทรงพลังเลยนะ คืออันเนี้ยถามว่าสวยไหมหลวงพ่อทองสวยอยู่แล้วนะครับที่ผมทำเนี่ยสวยมากมากมากเลยนะครับ แล้วตอนหลังก็มีคนไปทำตามนะเอาภาพพุทธมาขึ้นตามนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยผมเลยว่าให้คนก๊อปกูเยอะละกูต้องเป็นผู้นำจิตวิญญาณนะฮะพูดภาษาบ้านๆนะผู้นำจิตวิญญาณก็เลย กนกข้างกนกแบบเนี้ย โอเคผมก็ทำไม่เหมือนคนอื่นแล้วนะ นะครับแต่วันนี้ก็มีคนเอาแบบนี้ไปก๊อปละเลียนแบบหมดละด้านล่างก็ไปก๊อปเลียนแบบหมดละด้านบนก็ไปก๊อปเลียนแบบหมดละ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูทำแบบเนี้ยแม่งเอกลักษณ์เลยไม่เคยมีใครทำ แล้วก็ทำด้วยเหรียญเขาเรียกคล้ายๆเหรียญนาคปกแล้วกันซึ่งอันนี้คือครบเครื่องนะ เป็นเหรียญนาคปกนะครับแล้วก็มีพระราหูมีพระพุทธชินราชมีนาคปกมีพระราหูมีพระพระสงฆ์แล้วก็ใบหน้าท่านเห็นไหม อันนี้จะดูเล็กหน่อยนี่ดูใหญ่เลยนะครับผมต้องการให้เห็นใบหน้าท่านชัดๆแบบเต็มๆนะครับส่วนด้านหลังเหรียญนะครับคราวที่แล้วผมทำเป็นเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อทองรอบที่แล้วนะครับนี่นี่คือด้านหน้าด้านหลังแบบนี้ นะครับโอ้โหคนให้ความสนใจมากเลยตอนนั้นผม ชุดทองคำชุดละแสนสองนะขึ้นไปแปดแสนนะครับอ่ารอบที่แล้วนะครับ นี่แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วส่วนใหญ่เป็นคนลาวบูชากับ บูชาไปที่ประเทศลาวเยอะเลยนะครับนะครับนี่คือสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองแต่รอบนี้นะครับผมด้านหลังผมแกะเป็นสิบสองนักษัตริย์แบบนี้นี่ นะครับ เราให้เห็นว่า คือทุกอย่างมันเป็นงานที่เราต้องใส่ใจนะครับอันนี้ก็สวยมากนะฮะ อันนี้ก็สวยมาก นะครับ เราต้องการให้เหรียญเนี่ยออกมาไม่เหมือนใครนะครับ เราเป็นผู้นำให้คนอื่นก๊อปได้นะฮะแต่เราอยากก๊อปคนอื่นนะครับนี่คือสไตล์ผมนะ คือผมจะเป็นผู้นำในการทำ เหรียญ ต้องออกมาให้สวยตามแบบฉบับที่บอยท่าพระจันทร์ นะครับ บอกไว้นะครับไม่ใช่ว่าทำมาแล้วโอ้โหแม่งเหรียญแม่งทำไม่สวยเลยเลอะเทอะชิบหายเลยบอยท่าพระจันทร์อย่างนี้ไม่ได้เสียหมาหมดเลยเราต้องทำออกมาเป็นผู้นำ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้อันนี้เนี่ยต้องแก้ไขนิดหน่อยนะครับยังยังยังไม่ถูกใจผมนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกอีก